ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบือมังนะครับ มาหาเคสหนึ่งเคสมาเยี่ยม ก็ไม่เจอนะครับ เป็นเคสที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็ลงเหลือแต่ลูกๆ อ๋อ น้ำขัง อ่ะ ลองได้บรรยายต่อ
โอเค ตอนนี้อ่าเดี๋ยวพาไปดูบ้านหลังหนึ่งนะ คือบ้านหลังเนี้ยมันมีมันมีเรื่องราวอยู่ก็คือว่า ถ้าถ้าใครได้ดูงานฟอรัมของของสำนักพิมพ์ซาบิกูนะครับ ครั้งที่สองเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของของเจ้าของบ้านหลังนี้อยู่นะครับ ก็คือเป็นบ้านของอ่าเบลลอนะครับ ซึ่งเบลลอเนี่ยเป็นคนคนที่ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวที่ดีมากๆคนหนึ่งเป็นเป็นผู้นำครอบครัวที่เป็นแบบอย่างที่ดีครับ ในการเลี้ยงดูลูกๆและก็ภรรยานะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีสภาพที่ค่อนข้างที่จะแบบทรุดโทรมนะครับพื้นบ้านก็จะไม่มีนะครับ ถ้าเราสังเกตตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมีถ่ายตรงนี้พื้นนะครับ คือก่อนหน้านี้ในบ้านเนี่ยก็ก็จะเป็นพื้นลักษณะแบบนี้แล้วก็น้องๆเนี่ยก็จะนั่งนั่งพื้นแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีโต๊ะอันเล็กๆตัวนึงในการทำการบ้านของแต่ละวัน ซึ่งเวลาเราจะเข้าบ้านเนี่ยก็คือต้องต้องมุดหัวอย่างนี้เข้าไป ถ้าถ้าดูที่ประตูนะครับ ก็บ้านหลังนี้ตอนนี้ไม่ไม่มีคนอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะไม่มีการล็อกนะก็ดูที่ประตูนะแต่ว่าก็จะมีชาวบ้านก็คอยแวะเวียนมาดูอยู่เรื่อยๆครับอ่าก็ไม่มีมีที่ล็อกมีลองดูที่ลองลองถ่ายที่เนี้ยที่อ่าเนี่ยนี่ก็คือจะจะกั้นไว้แค่นี้นะครับ ซึ่งตัวเบลล่าเองเนี่ยช่วงที่เขาเอ่อที่ที่ตอนที่แกมีชีวิตอยู่นะสองรอบนะฮะไม่เป็นไรโอเคอ่าช่วงที่เบลล่ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยแกก็ประสานกับพวกเราขอให้ช่วยเหลือเอ่อปูปูพื้นบ้านเพื่อให้ให้บ้านเนี่ยเป็นเป็นพื้นซีเมนต์นะครับ รวมถึงห้องน้ำนะครับ ในการที่จะติดประตูห้องน้ำแล้วก็อย่างอื่นเล็กๆน้อยๆเช่นน่าจะเป็นอันนี้ด้วยครับเท่าเท่าที่ดูเนี่ยก็น่าจะมีสภาพที่ใหม่กว่าอันเก่า คือปิดใต้ถุนบ้านให้ให้มีลักษณะแบบมิดชิดอย่างนี้นะฮะ แต่ภายหลังจากที่เรามาช่วยเหลือได้เพียงไม่นานนะครับ ก็ผมก็ได้ข่าวว่าเบลล่าก็จากไปด้วยกับโรคประจำตัวน่าจะเป็นโรคหัวใจนะครับ เท่าที่สอบถามมาเมื่อกี้ เพราะว่าในวันนั้นเบลล่าก็ไปที่สวนแกตามปกตินะ ก็ขาระหว่างที่ระหว่างที่อยู่ในสวนก็รู้สึกถึงความไม่สบายตัวรู้สึกถึงอาการแน่นหน้าอกก็เลยรีบกลับบ้าน ระหว่างทางก็ก็ได้ล้มข้างๆทางแล้วก็
น้ำ
เสียชีวิตในวันนั้นเลยครับ
รั่ว
ซึ่งเรารู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าบ้านหลังนี้ก็ยังมีน้องๆอยู่กันสามคนแล้วก็รวมถึงภรรยากันด้วยนะ
ไม่น้ำรั่ว
แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ภรรยาก็มีครอบครัวใหม่นะครับ ก็ก็เหลือไว้เพียงน้องๆกันสามคนที่อยู่บ้านหลังนี้ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นว่าน้องๆก็ไปอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องนะครับ บริเวณที่ที่ห่างจากตรงนี้นะครับ ไปพอสมควร แต่ก็ยังอยู่ในในละแวกนี้เช่นเดียวกันครับนี่
จริงๆวันนี้เรามาทำอะไรครับแบงตั้งตั้งใจว่าจะทำอะไร
จะมามอบซะกาตความความความตั้งใจเดิมก็คือจะนำคือนำซะกาตจะมามอบ
อืม
ใช่ แล้วก็เราก็ดูสภาพบ้านแล้วก็น่าจะไม่มีคนอยู่ ก็เลยมาถามมอจิข้างบ้านหลังนี้
แล้วก็เจอหมอจิข้างบ้าน
ใช่ ใช่
เมื่อกี้ได้คุยอะไรบ้าง
คุยถึง
พอที่จะแชร์ให้กับพี่น้องได้รับรู้ได้ไหม
คุยถึงคือถึงในวันที่เบลลอเบลลอจากไป แล้วก็สภาพความเป็นอยู่น้องๆ ตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
น้องๆเออลำบากอะไรยังไงบ้าง ก็ตอนนี้ก็เท่าที่ทราบคือค่อนข้างลำบาก คือต้องอาศัยญาติพี่น้องอยู่ แล้วก็รวมรวมถึงการศึกษาก็น่าจะน่าจะได้รับอุปสรรคพอสมควรในการที่จะเรียนต่ออะไรอย่างนี้ครับ
อืม ซึ่งปัจจุบันก็ยังอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ถูกไหมครับ
อืม จะมาบ้างแต่ว่าหลักๆก็ไม่ค่อยอยู่บ้านนี้แล้ว
น้อง
สังเกตดูตัวบ้านเนี่ยจะมีพวกปลวกพวกอะไรมามาเต็มแล้วก็หลังคาบ้านน่ะมีตัวหักหมดแล้ว
ๆอืม อืม
คือไม่รู้ว่าจะจะพังลงมาเมื่อไหร่นะ ใช่
อืม
ก็เมื่อกี้เบบี้ก็ชนคานไปสองสามครั้งนะก็
แล้วไม่ค่อยได้อยู่หลังนี้แล้วปัจปัจจุบันอยู่หลังไหนครับพอมี
นั่นแหละ น่าจะน่าจะบ้านข้างๆเนี่ยใกล้ใกล้เคียงแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ติดจากหลังนี้
อืม
แต่ว่าก็มีญาติพี่น้องมามารับตัวน้องๆไปดูแลอืมแต่ว่า
อ่า น้องๆนี่กี่คนนะ
สามคน
สามคนนะ
คือคนโตเป็นผู้หญิงคนกลางผู้ชายแล้วก็คนเล็กเป็นผู้หญิงคือ
รุ่นไหนได้รุ่นไหนได้บ้าง
ตอนที่เรามานั้นน่าจะยังอยู่ประถมกันทุกคนยกเว้นว่าคนโตนี่น่าจะอยู่มัธยมถ้าจะไม่ผิดนะ
อืม
อืมแล้วก็ก็น้องๆเขาเป็นเด็กดีนะเท่าที่ดูนะ
แสดงว่าทั้งสามคนนั้นเป็นเด็กกำพร้า
ใช่
แต่ปัจจุบันนี้ก็คือน่าจะเหลือแค่คนหรือสองคนใช่ไหมที่เป็น
ที่ยังเป็นกำพร้าอยู่ใช่ใช่
ใช่ไหม
เนี่ยก็ คือบ้านนะถ้าพอ พอ
แล้วแล้วคุณแม่นี่เขาทำอาชีพอะไร
อืม
ปัจจุบัน
แม่นี่แต่งงานใหม่แล้วก็ไม่ทราบอาชีพอ่าอ่าใช่ไม่มีไม่ไม่มีไม่มีข้อมูลแต่ว่า
อ๋อไม่มีข้อมูลนะแต่งงานใหม่ อืม
แกก็ รับ รับลูกมาไปไปอยู่บ้างแต่ว่าเห็นว่าเอ่อทาง ตัวเด็กเองอ่ะก็ก็ ไม่ค่อยโอเคกับกับพ่อคนใหม่ก็เลยก็เลย ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
ครับ
ก็พลาดนะวันนี้นะไปพารุษ
เสียดาย
ไม่ได้เจอน้อง
คือบ้านเนี่ยพอไม่มีคนอยู่นะ มันก็เหมือนไม่ใช่บ้านนั่นแหละนะ
ๆอืม
คือมันก็ค่อนข้างสะเทือนใจเลย
แล้วทีนี้เราจะติดต่อกับน้องๆได้ยังไง
ตอนนี้เมื่อกี้เราพยายามประสานกับกับ
อืม
หมอจิข้างบ้านในการที่ ฝากเบอร์เบอร์ผมแล้วก็ ถ้าถ้าลูกสาวถ้าลูกสาวเขากลับบ้านเย็นเนี่ย ให้เขาโทรมา
อืม
แล้วก็ให้ฝากเขาแจ้งน้องๆว่า สะดวกมารับซะกาตวันไหนเราก็จะมาใหม่อินชาอัลลอฮ์ครับ
อืม
อืมก็ฝากดูอาให้กับเคสนี้ด้วยนะครับ
อ่ะทิ้งท้ายให้ไปอ้างสรุปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ว่า
ครับ
ยังไง
อืม
แผนการยังไงต่อเรา
ก็หลังจากนี้ก็จะนำซะกาตมามอบมามอบอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ อ่าถ้าถ้ากะ อ่าลูกสาวของมอจิคนนี้ กะหรืออาแบไม่รู้แหละแต่ว่าเป็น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 ลูกเขาอ่าถ้าเขาโทรมา เมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาอีกรอบหนึ่งทีนี้เอ่อ ในส่วนของ เอ่อน้องๆเนี่ยก็ ถ้าพี่น้องท่านใดจะช่วยเหลือเคสนี้เป็นการเฉพาะนะครับก็สามารถแชทมาทางแชทกลุ่มของไอแชทของเพจฝ่ายสังคมสงเคราะห์ มูลนิธิเพื่อนมุสลิมนะครับ ในการที่จะแสดง
อืม
เจตจำนง
อืม
เจาะจงเลยว่าจะช่วยเหลือเคสนี้เป็นเงินเท่านั้นเท่านี้สามารถแจ้งมาได้นะครับ แล้วก็ ฝากดูอาให้กับ น้องๆด้วยให้เขาสามารถเติบใหญ่เป็นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี รวมถึงฝากดูอาให้กับเบลล่าผู้จากไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมยังจำได้ว่า วันที่มาช่วยเหลือนั้นคือใบหน้าของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มคือ คือดีใจมากที่ เขามีสภาพชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะแม้อาจจะไม่ได้มากกว่าเดิมมากมายก็ตามแต่นะเขาก็เอา
อืม
ลูกทุเรียนนะมาฝากพวกเราอยู่ยังจำภาพนั้นได้ดีครับ
อืม
ก็วันนี้ก็ขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับ จะพยายาม นำเสนอเรื่องราว ต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์ตามความสามารถนะครับ ตอนนี้ก็ขอจากลาเพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์